สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะมาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนเนยสดค่ะ ดูสิคะเนื้อความนุ่มของเขาค่ะ นี่ค่ะ เนื้อความนุ่มเด้งสุดชิฟฟ่อนเนยสดแบบก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยค่ะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมนมสดนะคะ หก ช้อนโต๊ะหรือประมาณ เก้าสิบ กรัมค่ะ เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นก็จะใส่เนยสดลงไป สี่ ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัม ตัวนี้เป็นเนยสดเค็มค่ะ เราเลยไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ถ้าเป็นเนยสดจืดให้ใส่เกลือประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ เทผสมกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเตรียมถ้วยไว้ค่ะ อันนี้เราก็จะเทน้ำร้อนใส่นะคะ ก็เราก็จะเป็นการละลายเนยค่ะ สาเหตุที่เราไม่นำไปต้มโดยตรงนะคะ เราไม่ต้องการให้เขาร้อนมากเกินไปค่ะ ขอแค่พออุ่นๆ แค่พอเนยละลายก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆคนค่ะ ให้ตัวเนยเขาละลายค่ะ คนไปไม่นานนะคะ แป๊บเดียวเนยเขาก็ละลายแล้วค่ะ เพราะว่าเนยเราตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนะคะ ก่อน นำมาถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนยก็จะเริ่มละลายกับผสมกับนมก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ พอเรามั่นใจแล้วว่าเนยละลายจนหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเนยละลายจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นไปเตรียมไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เราใช้เบอร์สองค่ะ จำนวน สี่ ฟองนะคะ ทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทำส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ และเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตีไข่แดงกับน้ำตาลให้เขาผสมเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะเราก็จะตีประมาณนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เขาผสมเข้ากันดีแล้วเราค่อยใส่นมสดกับเนยนะคะ ที่เราละลายไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้นมกับเนยนะคะ เขาก็จะพออุ่นๆนะคะ ถ้าเราเอาไป ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ตัว นมเขาก็จะทำให้ไข่แดงสุกค่ะ อันนี้เราเอาพออุ่นนะคะ จากนั้นนะคะเราเตรียมแป้งเค้กค่ะ เจ็ด ช้อนโต๊ะหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า กรัมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ และก็จะตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ เราใช้ สอง ช้อนโต๊ะหรือ ยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการร่อนแป้งเค้กกับแป้งข้าวโพดให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากเราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เขาผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่มีเม็ดแป้งเล็กๆนะคะ พยายามให้เนื้อเขา เนียนเข้ากันดีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เนื้อที่ได้ก็จะเนียนประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เรามาทำส่วนของไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวค่ะ เราก็จะตีด้วยสปีดต่ำค่ะ ประมาณ สิบ วินาทีหรือจนเขาขึ้นฟองหยาบๆค่ะ นี่นะคะ พอเขาขึ้นฟองหยาบๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมน้ำมะนาวลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตีด้วยสปีดต่ำอีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ จากนั้นเราเตรียมน้ำตาลทรายค่ะ ห้า ช้อนโต๊ะหรือ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ และก็จะแบ่งใส่ สาม ครั้งค่ะ ใส่ครั้งที่หนึ่งตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายครั้งที่สองค่ะ แล้วก็จะทำการตีด้วยสปีดสูงสุดอีกค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นพอครบเวลาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สามนะคะ และก็จะตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นพอตีครบเวลานะคะ เราก็จะได้เนื้อไข่ขาวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะตีตัดฟองอากาศนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ด้วยสปีดต่ำสุดค่ะ นี่ค่ะ พอตีตัดฟองอากาศแล้วเราก็จะได้เนื้อไข่ขาวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปผสมกับส่วนของไข่แดงได้เลยค่ะ แบ่งผสมประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ค่ะ ใช้ตะกร้อมือในการคนส่วนผสมก่อนนะคะ ค่อยๆคนอย่างเบามือค่ะ อันนี้เราก็จะพยายามคนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ คนจนเขาผสมเข้ากันดีนะคะ พอผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดท้ายด้วยไม้พายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม้พายเราจะช้อนตรงก้นขึ้นมานะคะ ให้ส่วนผสมเขาผสมเข้ากันดีค่ะ เราจะช้อนจนกว่าสีเขาเสมอกันก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ขนาด สอง ปอนด์นะคะ เราก็จะเป็นใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นได้ค่ะ แล้วก็เทเนื้อเค้กของเราลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเทเนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเราลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเคาะเล็กน้อยนะคะ เป็นการไล่ฟองอากาศค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบนะคะ เราวอร์มเตาอบไว้ก่อนค่ะ สิบห้า นาที แล้วก็นำเข้าอบนะคะ อบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาในการอบคือ สามสิบห้า นาทีค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หน้าเขาก็จะมีความแตกประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะรีบนำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ออกจากเตาร้อนๆก็เคาะประมาณหนึ่งครั้ง แล้วก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะแกะกระดาษไขออกได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดแบ่งเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กชิฟฟ่อนเนยสดของเรานะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมีความหอมเนยสดนะคะ ที่เราใส่ลงไปค่ะ ก็อยากแนะนำให้ลองทำกินดูค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ